สำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับจากแอปพลิเคชันของ ไทยเดลี่ นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการสร้างรายได้ผ่านแอป ไทยเดลี่ ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแจกโค้ดอั่งเปานะครับผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ไทยเดลี่ นะครับซึ่งแอป ไทยเดลี่ นะครับสามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะครับวันนี้นะครับเรามีโค้ดอั่งเปาที่ได้รับจากแอดมินของแอป ไทยเดลี่ เข้ามานะครับก็ได้รับมาทุกสัปดาห์อินชาอัลลอฮ์ก็ถ้ามีก็จะจัดกิจกรรมนี้ต่อไปนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนของการสร้างรายได้ผ่านแอปที่มีชื่อว่า ไทยเดลี่ ด้วยเช่นกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจหาเงินฟรีแล้วก็รับเงินฟรีๆนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็การที่เราจะรับเงินฟรีหรือโค้ดอั่งเปานั้นเราต้องมีแอป ไทยเดลี่ เนาะให้เราไปค้นหาที่ Google Play Store หรือ App Store นะว่า ไทยเดลี่ แล้วก็ให้เราทำการกดติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแอปนี้ตอนนี้นะครับก็ติดอันดับนะติดอันดับหนึ่งนะครับในหมวดหมู่ฟรียอดนิยมในข่าวสารแล้วก็นิตยสารนะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ห้าล้านดาวน์โหลดนะครับอายุอายุสามปีขึ้นไปถึงจะสามารถสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้นะครับมีรีวิวอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน รีวิวได้คะแนนรีวิวเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้า ดาวด้วยกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราทำการเปิดแอปนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมีบัญชีนี้เป็นสมาชิกใหม่เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่นะครับเพิ่งติดตั้งมาใหม่นั้นก็ให้เราไปที่หน้าเมนูของที่มีคำว่าบัญชีตรงนี้นะครับเมนูนี้นะตอนนี้เราอยู่ในเมนูหน้าหลักนะเมนูหน้าหลักก็จะประกอบไปด้วยเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆนะครับให้เรามาที่หน้าบัญชีก่อนเลยนะครับ จากนั้นก็จะมีปุ่มให้เราล็อกอินนะของผมก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่มีปุ่มล็อกอินมีปุ่มคำว่าแลกเงินเนาะให้เรากดเข้าสู่ระบบนะครับก็การเข้าสู่ระบบนั้นก็จะมีการเข้าสู่ระบบด้วย Facebook การเข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ การเข้าสู่ระบบด้วย Gmail นะครับให้เราเลือกช่องทางการเข้าสู่ระบบที่เรานั้นสะดวกที่สุดนะครับหลังจากที่เราเลือกแล้วเราก็เข้าสู่ระบบแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้าบัญชีคือหน้านี้นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมได้ให้เรามาที่คำว่าโค้ดอั่งเปาเลยเพราะว่าเราจะแจกโค้ดอั่งเปานะครับฝากกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมนะกดที่โค้ดอั่งเปานะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของโค้ดอั่งเปาในส่วนของคลิปนี้นะครับผมนะก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะไม่มีตัวเลขนะก็ให้เรานั้นนะครับทำตามผมนะพิมพ์ตามผมนะครับก็ตัวแรกนะเป็นตัวภาษาอังกฤษนะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะก็คือตัว C นะครับอ่าที่สองคือตัว N นะครับ โอเคนะ ตัว N นะ โอเค ผมเลื่อนเมาส์ไปเนาะ ที่สามนะครับ คือตัว A นะครับ C นะครับ ตัว S นะครับ ห้า ก็คือตัว T นะ หก ก็คือตัว U นะครับ เจ็ด คือตัว T แปด ก็คือตัว A นะครับ โอเค เรียบร้อยเนาะ ให้เรานะทำการกดคำว่าแลกรับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากดแลกรับแล้ว แล้วก็ถามว่ามันได้รับเงินแบบนี้นะ ก็คือได้รับเงินเป็นจำนวนบาท คุณก็ต้องทำ step ต่อไปคือ step ของการถอนเงิน แต่ถ้าคุณได้รับเป็นเหรียญ อย่างเช่น สองร้อย เหรียญนะครับ คุณก็ไม่ต้องทำ step ต่อไปเนาะคือสะสมเหรียญไปเรื่อยๆ จนกว่าสามารถถอนเงินได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของ step ของคนที่ได้รับเป็นเงินนะครับ กดคำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นการถอนเงินครั้งแรก เขาจะมี pop-up เด้งเข้ามา ให้เราทำการเชื่อมต่อบัญชีไทยเดลี่กับบัญชีของ True Money Wallet ก็คือเป็นการใส่เบอร์ True Money Wallet ที่เราสมัครไว้กับบัญชีของ True Money Wallet นะครับ จากนั้นก็กดคำว่ายืนยันการแลกรับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันนะครับ เงินก็จะเข้ามาเนาะ ปกติก็ไม่ถึง หนึ่ง วันเนาะ คือประมาณช้าสุดก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะที่ผมเคยเจอมานะครับ ตอนนี้ก็เงินยังไม่เข้ามาเนาะ ยังไม่มีในส่วนของบิลถอนเงินเข้ามานะครับ ตรงนี้เนาะ ก็นะครับระหว่างนี้เราจะพาทุกคนนะครับไปสร้างรายได้กันต่อนะครับ ก็ก่อนที่เราไปสร้างรายได้เราก็ไปตรวจสอบก่อนว่าเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ ก็ได้ทำการถอนเงินจริงหรือเปล่ากดคำว่าแลกเงินนะครับ ต่อมาให้เราไปที่คำว่าประวัติการแลกเงินนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นนะครับในส่วนของวันที่นะครับ แล้วก็เวลานะครับที่เราได้ทำการถอนไปของอั่งเปาเมื่อกี้นั่นเองนะครับจำนวนอยู่ที่ ยี่สิบหก บาทด้วยกันนะครับ ก็ครั้งที่แล้วผมได้รับมาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทด้วยกันนะครับ ส่วนการถอนเงินปกติวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ผมก็ถอนเงินปกติอยู่ที่ ห้าร้อย บาท เงินก็เข้ามาปกตินะครับ ต่อมานะครับระหว่างนี้เราก็ไปสร้างรายได้จากแอปนี้กันนะครับ วิธีการสร้างรายได้ก็คือเป็นการสะสมเหรียญนะครับ ตรงนี้ทุกคนเนาะเราต้องไปหาเหรียญเพื่อที่เราจะสะสมแล้วก็มาแลกนะเป็นเงินจำนวนอยู่ที่ขั้นต่ำสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ห้าร้อย บาท และสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ สองร้อย บาทนั้นใช้เหรียญอยู่ที่ สองแสน เหรียญนะครับ ห้าร้อย บาทใช้เหรียญอยู่ที่ ห้าแสน เหรียญนะครับ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ แนะนำให้เราถอนผ่านช่องทางของ True Money นะครับ ไม่แนะนำให้เราถอนผ่าน Mobile Top Up นะครับ โอเคนะ ต่อมานะครับเราดูวิธีการหาเหรียญกันนะครับ ก็มาที่คำว่าภารกิจนะครับ เมื่อเราจิ้มเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีภารกิจนะครับของวันนี้ ภารกิจวันนี้ก็คือภารกิจของการเช็คอินนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูภารกิจนะเหมือนว่ามีเงินเข้ามานะครับนี่ทุกคนเนาะยี่สิบหก บาทที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาต่อกันเลยนะครับ ก็มาทำภารกิจกันต่อนะ ก็ใครที่ได้รับเงินแล้วเงินเข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะเพื่อเราจะได้เช็คนะในส่วนของคนที่รับเงินอั่งเปานะครับโอเค มากดล็อกอินตอนนี้เลยนะครับ ผมล็อกอินวันนี้ได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ และถ้าผมดูวิดีโออีกน่าจะได้รับอยู่ที่ สิบห้า เหรียญด้วยกันนะครับ ก็จะกดคำว่ากากบาทปิดไปนะครับ ต่อมาผมก็จะทำภารกิจรายวันนะครับ ภารกิจรายวันอันนี้คือสำหรับผู้ใช้งานเก่าสำหรับผู้ใช้งานใหม่จะมีภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่อย่างเช่น ให้ใส่รหัสแนะนำนะครับ คุณก็ใส่ไปเลยนะครับ คุณจะได้รับเหรียญอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะครับ และก็เป็นภารกิจของการอ่านบทความนะครับ คุณก็ไปกด go อ่านบทความได้เลยนะครับสำหรับภารกิจของรายวันสำหรับคนที่เป็นผู้ใช้งานเก่านั้นก็จะมีภารกิจการอ่านบทความจากข้อความแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีข้อความแจ้งเตือนของไทยเดลี่มีแต่ของ Go Daily เนาะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นการอ่านข่าวผ่านข้อความแจ้งเตือนเนาะเราอ่านสามครั้งก็จะทำภารกิจสองภารกิจนี้สำเร็จนะครับ แล้วก็ลุ้นรับเหรียญอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญสำหรับการอ่านบทความหนึ่งบทความด้วยกันนะครับ และสำหรับคนที่อ่านบทความจนครบสามครั้งก็มาลุ้นรับเหรียญอยู่ที่ สามร้อยถึงห้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ต่อมาคือการอ่านบทความปกตินะครับ ก็อ่านหนึ่งครั้งก็ลุ้นรับอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เราไปอ่านบทความกันเลยดีกว่านะครับ มาที่คำว่าหน้าหลักนะครับ จากนั้นก็เลือกบทความ ผมจะเลือกเป็นบทความเกี่ยวกับประเด็นร้อนว่าตอนนี้มีประเด็นอะไรบ้างเนาะอ่ะอันนี้คือประเด็นที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ โอ้โห ประเด็นเกี่ยวกับบันเทิงหมดเลยนะ ผมจะกดเกี่ยวกับประเด็นของคุณท่านชัชชาตินะครับ แล้วก็เราอ่านไปจะมีตัวจับเวลาตรงนี้ทุกคนนะ และถ้ามันหยุดแบบนี้ไปแล้วก็แค่เลื่อนไปแบบนี้ทุกคนนะ ก็จะวิ่งต่อจนครบหนึ่งรอบก็รับเหรียญไปเลยนะ กดคำว่ากดตรงนี้เลยนะ กดที่เป็นไอคอนสีเหลืองที่มันที่มันอ่าเต้นอยู่นะ ที่มันดิกดุกอยู่นะ กดเข้าไปเลยนะครับอ่าเราจะได้รับอยู่ที่ สิบสี่ เหรียญนะ ซึ่งเหรียญตรงนี้เขาจะให้ไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะเขาจะสุ่มให้แก่เรานะครับ ก็กดกากบาทต่อไปเลยนะครับผม ต่อมานะครับเราก็ไปดูที่ภารกิจเมื่อกี้ว่าเรานั้นทำภารกิจเมื่อกี้สำเร็จหรือเปล่านี่ทุกคนเนาะทำสำเร็จแล้วเราก็กดคำว่า get ไป และลุ้นรับเหรียญอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญกดคำว่า get ไปเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะให้เหรียญแก่เรามาเมื่อกี้นั่นเองนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก เหรียญนะ กดตรงนี้ไปเพื่อดูประวัติที่เรารับเหรียญมานี่ทุกคนนั่นหนึ่งร้อยสิบหก เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ต่อมาคือการรับเหรียญรายชั่วโมงข้างบนนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็ครั้งนี้รับมาอยู่ที่ แปด เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือเป็นการทำกิจกรรมของโบนัส วี ไอ พี ก็คือเป็นการแนะนำหรือแชร์ลิงก์นั่นเองนะครับ ให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยเดลี่ผ่านลิงก์ของเราน่าลุ้นรับเงินฟรีอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ส่วนภารกิจสะสมคะแนนเป็นภารกิจเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผมไม่แนะนำให้เราทำนะครับ แล้วก็ภารกิจของการเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลนะครับ อันนี้ก็สามารถที่ไปทำได้คือการแชร์ลิงก์เหมือนกันก็คือเราก็มารับลิงก์ตรงนี้หรือจะแชร์ไปยัง Facebook ของเราเลยก็ได้เนาะ ถ้าเราแชร์ลิงก์ไปอย่าลืมนะครับ คัดลอกรหัสเชิญของเราด้วย และส่งไปยังคนที่เราเชิญนะครับ ให้เขาใส่รหัสเชิญของเราด้วยนะครับผมนะ ต่อมาก็คือเป็นการเล่นเกมเพื่อรับรางวัลเนาะเกมเหล่านี้เกมเหล่านี้คือเป็นเกมเกี่ยวกับการเตะฟุตบอลนะอย่างเช่นเกมนี้นะครับผมเตะปั๊บเลยนะครับอ่าได้ไปหรือเปล่านะอันนี้มันขึ้น ad นะครับเราก็กดกากบาทปิดไปนะครับแล้วก็ป๊าทุกคนนะเล่นไปต่อนะ แบบนี้ทุกคนนะ แล้วก็แบบนี้นะครับอ่า เราเล่นไปนะครับแล้วก็ถ้ามันอ่าได้รับ ad เราก็กดที่ ad ไปนะครับแล้วก็ถ้าเราออกไปนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะตรงนี้เนาะเราเดี๋ยวเราไปเช็คที่ประวัตินะครับว่าเกมเมื่อกี้เราได้รับเหรียญหรือเปล่าเนาะซึ่งเราไม่ได้รับเหรียญทีนะครับเมื่อกี้เนาะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปทำก็ได้ในส่วนของภารกิจของการเล่นเกมเพื่อรับรางวัลนะครับแต่วงล้อแห่งโชคนั้นก็ไปทำได้เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับการหมุนสปินนะครับนี่ทุกคนเนาะหมุนสปินห้าครั้งเนาะอ่าเดี๋ยวผมหมุนครั้งแรกนะครับมันจะมีตัวล่อคือ iPhone นะไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปคาดหวังว่าเราจะได้รับ iPhone นะครับขอแค่ได้รับเหรียญแบบนี้ก็พอนะก็ได้รับมาอยู่ที่สิบสองเหรียญด้วยกันกดคำว่ายอมรับไปเลยเนาะและไปหมุนต่อให้ครบห้าครั้งด้วยกันต่อหนึ่งรอบนะครับซึ่งถ้าเราหมุนไปจนครบสามครั้งเราสามารถที่จะเปิดหีบสมบัติสีเหลืองได้นะซึ่งภายในสมบัติก็จะมีเหรียญเช่นเดียวกันนะครับผมนะและนี่นะครับก็คือเป็นวิธีการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ไทยเดลี่ นะครับใครที่สนใจหาเงินฟรีจากแอป ไทยเดลี่ สามารถที่ไป ดาวน์โหลดได้เลยนะครับแล้วก็มารับอังเปาได้เลยเนาะอังเปาผมก็แจกไปแล้วเมื่อกี้เนาะใครได้รับแล้วก็ยินดีด้วยนะใครไม่รับก็ รอในส่วนของข้างหน้าต่อไปนั่นเองนะครับวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ